สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ ครับเดี๋ยวมาต่อครับปลาหมอเลยครับอย่างงวดที่แล้วตกปลากระพงเนาะวันนี้ต่อปลาหมอเบิ่งเพราะว่า บ่ได้ตกโดนแล้วปลาหมอเพราะว่าน้ำมันเหลือหน่อยละ ก็จะรีบรีบตกก่อนคันน้ำน้อยกว่านี้มันก็บ่กินหรอกครับพี่น้อง ลองเช็คเบิ่งว่ามันยังคือเก่าบ่ เดี๋ยวว่าผมอ้อยเงี้ยไว้แล้วเนี่ยขึ้นขึ้นหลายอยู่บ่ฮู้ว่าปลาหมอหรือว่าปลาอี อีเดือด หรือว่าปลากระดีแหละ เดี๋ยวมื้อนี้ใช้ชิงหลิวครับ ชิงหลิวครับผม ใส่ทุนเอา ใส่ตะกั่วน้อยๆก็พอครับ ตะกั่วน้อยๆซ้ำนี่ก็พอเนี่ยตะกั่ว บ่ต้องใส่ใหญ่ดอกครับเด้อพี่น้องสำหรับมือใหม่เด้อบ่ต้องใส่ใหญ่ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะมีเหยื่อแล้วก็มีกันไอ้ตะกั่วน้อยก็ซอยกันก็ ลงข้อหน้าดินครับอันนี้ตกหน้าดินนะพี่น้อง ไปครับลุยแล้วครับ เหยื่อผมก็ง่ายๆ ปั่นน้อยๆก็พอครับนี่ยังถือว่าใหญ่อยู่เด้น้อยกว่านี้ก็ได้ครับให้มันให้พอดีคำแหละ แต่ว่ามันลงไปแล้วมันก็บ่ได้กินปุ๊บหรอกมันสิ มันจะเล็มข้างๆเล็มข้างๆเล็มข้างๆปุ๊บก็ดูดเข้าปาก ตอนนี้ผมก็ปวดมือบ่หายเลยพี่น้องโอ้ปวดครับ ตกกระพงมือนั่นแหละ มันติตีเบ็ดไปนะเพราะว่ามือผมบ่ดีแล้ว ตกปลาหลายเท่าใดบุ <laughs> มันเป็นผังผืดครับ ตัวแรก ตัวแรกแค่หมานตัวบ่ใหญ่ดอก เก็บก่อนครับ ปกติผมก็เก็บหมดแหละครับตกปลา อันใดพอมีเนื้อเนี่ยผมเก็บอยู่ นอกจากปลานิลน้อยๆเด้อจังบ่เก็บเพราะว่ามันก็บ่น่ากินเนาะน้อยหลายก็ได้ แต่ว่าปลาหมอรุ่นนี้เราก็สามารถทำน้ำพริกได้ครับ ถือว่ากินเร็วอยู่พี่น้อง เพราะว่าน้ำแห้งเดี๋ยวผมก็ต้องดูดดูดเขาบ่อผมนะดูดน้ำในร่องเขาบ่อผมเพราะว่ามันจะแห้ง แห้งแล้วบัดนี้ปลาก็ หนึ่งตัวเงินตัวทองสองนาคก็สิมารุมกินครับ ไปละวิ่งละ วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้โห <laughs> กินเร็วครับพี่น้องกินเร็ว ถือว่ากินเร็วมาก ผมใส่เบ็ดตัวเดียวครับพี่น้องเบ็ดตาเดียว มันจะใส่ความเร็วได้ครับถ้าเบ็ดสองตามันสา ลงไปก็กินเลยครับวิ่งเลย อืม ตัวเริ่มใหญ่ขึ้นมา ผมใส่เบ็ดกามาเบอร์สี่ครับมันจะคมมันจะคมเลยคิ้วดี กามาเบอร์สี่ตูดแบน ไปแล้ว ยุงก็หลาย ดีครับหม่องผมอยู่นี่ยังมาสอบมันสดชื่นดีครับเพราะว่าต้นไม้มันหลายต้นไผ่มันหลาย มันเป็นป่าห่างจาก ถนนใหญ่ไกลๆเติบครับประมาณสองกิโลหมดละโลโลกว่าสองโลหมดละ มันเลยมันมาสอบมามันสดชื่น โอ้ ปวดมือครับพี่น้อง ไปแล้วครับวิ่งแล้วครับ ไปแล้วครับผม นี่ อยู่บ้านนอกเขาซ้ำนี่ถือว่าใหญ่เด้อ อยู่ต่างจังหวัดถือว่าใหญ่มากเลยตัวซ้ำนี่ อันนี้มันกรุงเทพเนาะ กรุงเทพถือว่าตัวเล็ก กินแล้วครับ ไปแล้ววิ่ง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  พี่น้องไม่เห็นต้นหรอกครับซุ้มก็ไม่เห็นดอก ไปแล้วครับผมไปแล้วครับผม ถ้าบ้านนอกเราถือก็ถือว่าตัวใหญ่ ทำกับข้าวได้เยอะเลย แต่ว่ากรุงเทพมันก็มันตัวเล็ก ส่วนมากจะว่าเขาว่าตัวเล็ก แม่บ้านชอบมากเลย ป่นปลาหมอนี่ชอบมาก แต่ว่าฉู่ฉี่ผมทำไม่เป็นนะครับ ทำเป็นก็ป่นปลาหมอครับ ย่างย่างเกลือ เบ็ดตัวเดียวใช้ความเร็วได้สะดวกสบาย ไปละ ไปแล้วครับวิ่งแล้วครับ โอ้โหตัวนี้ เริ่มใหญ่ขึ้นมานี่ ใหญ่มากครับ โอ้โหกินลึก อือหือ ปาดตายตัวนี้ กินลึกครับ เดี๋ยวปลดปลาก่อน ต่อกันครับพี่น้อง ตอนนี้กลัวอย่างเดียวครับกลัวเต่ามากินเบ็ดนะครับเพราะว่าเต่ามันค่อนข้างมีอยู่ครับ กินแล้วก็สงสารเขานะมันปวดไม่ได้เนาะปากมันนั่น โอ้ยตัวนี้ พิเศษสุดๆครับ ลูกมันครับปลารุ่นใหม่ นี่ ปลาหมอรุ่นปลาขอนครับปลาขอนก่อนเกี่ยวเขานะมันสิมีปลาขอนอยู่ประมาณนี้แหละกับหน่อยกว่านี้ แต่ว่าหมูหน่อยสิหลายพวกปลาช่อนหน่อยปลาดุก สมัยก่อนผมก็ เคยทำนานะ ปลาขอนหลายสมัยก่อนทุกวันนี้ก็ค่อนข้างหายากครับแถวบ้านผมมันแล้งครับ ไม่มีแหล่งน้ำ รอฝนอย่างเดียว อืม <laughs> มันนะครับพอได้คลายเครียดพอได้คลายเหงา คนหากินก็หากินคือเก่าแหละครับพี่น้อง กันเฮาบ่หาเฮาก็ต้องซื้อเขา โอ้โห นี่ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่อยู่ครับ กินเล็กกินเลี้ยว อ้าปวดยาก บ่อยากให้มันตายเลยจากสดๆนะ ผมใช้ความหอมของหัวเชื้อดึงดูดปลาครับพี่น้อง ถ้าเราบ่ใช้หัวเชื้อมันก็กินอยู่ครับแต่มันโดนครับแต่ถ้ามันมีความหอมเนี่ยมันก็จะได้กินไก่มันก็จะมาครับ ถ้าเป็นตัวใหญ่นะโอ้โห มันจะเยี่ยมมากเลย อันนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่ ได้ตัวสี่นี่แม่เนาะ แบบนี้จะหาตัวกับปนอิ่มแล้วกินบ่หมดแล้วปน เออโอ้ เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นครับ <laughs> ปลาคอนครับ <laughs> โอ้ปลาช่อนหลายพี่น้องเสียงตุบตับตุบตับอยู่ปลาช่อนหลาย แต่ว่าผมตกไม่กินครับตกหลายที่แล้วไม่ยอมกินเลยผมใส่เบ็ดเงี้ยปลาหมึกก็บ่กิน ตกเอามันก็บ่กินไปแล้วไปแล้วนี่ตัวหน่อยน่าจะหมดแล้วเหลือแต่ตัวใหญ่บัดนี้มึงส่งครับพี่น้องพอแล้วครับพี่น้องครับเอาแค่นี้พอเอาแค่พอกินครับเดี๋ยวมาสรุปยอดครับผมกับหมายร่องน้ำสถานที่ส่วนบุคคลครับนี่อันนี้บ่ผมบ่ได้หวงหมายเด้อเพราะว่าเป็นหมายเข้าเจ้าครับเป็นเป็นที่ของของส่วนบุคคลเขาครับนี่ปลาหมอเยอะอยู่นะน่าจะยี่สิบนิดๆแหละครับอืมมีใหญ่มีเล็กนี่มีใหญ่มีเล็กปะปนกันไปที่นี้ก็ยี่สิบเจ็ดไร่ครับพี่น้องตรงนี้ยี่สิบเจ็ดไร่มีร่องน้ำเนี่ยร่องน้ำอ้อมเลยประกาศขายครับไร่ละสิบสามล้านถึงสิบห้าล้านนี่แหละ <laughs> สนใจทักได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้หมดปัญญาแล้วพี่น้องเอ้ยกันว่าสิบสาม สิบห้าล้านเนี่ยโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ